พี่เกลมาทำอะไรอ่ะ ออกไปได้แล้วมั้ง
ไอ้นกเหี้ยออกไป
ไม่ไป
เท่าไหร่
ลูกบอกให้มึงออก
แบ่งให้ก็แบ่ง
กูเป็นนกกูไม่ใช่ผี
ไม่ออกไม่ออก
กูนี่มึงเล่นหนังผีเลยไอ้เกล
จงออกไป
ได้อ่ะพี่ไห่แล้วไง
อีนกเหี้ยจงออกไป
กูตายดีกว่ากินอย่างนี้
ไม่ไม่ดิฟไปให้สอง
มันมีน้องน่ารักคนหนึ่งส่งซิกมาว่าจะตายชัวร์ๆก็เลยส่งมอบไปก่อนแล้วเรียบร้อย
ส่งซิกมาว่า
จะมีคนดึกอะที่มันแบบว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องเนี้ยส่งมาที่เราจะรู้ว่าเป็นใคร
สวัสดีนะ
ชิบหายละ
สวัสดีค่ะ
ได้คืนยังวัดคอยอ่ะที่ต้องไปจ่ายเขาอ่ะ
ครับได้หมด
ถึงมาก
โอเคโอเคลุกขึ้นมาได้ยัง
แก๊งใหม่เหรอครับ
อินิกมาเขา
น่ารัก
มิเกล
อ่ะค่าทำขวัญอ่ะ
นี่นี่ไอ้เฮียเอง
ต่อ
ไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้วุฒเลขอะไรไอ้วุฒ
นะน้าศิลาไม่อยู่นะ
วุฒเลขอะไรเลขกระเป๋า
ไม่เขาไม่อยู่ไง
เลขอะไร
ไอ้เหี้ยออกไป
มึงสิเฮีย
มึงดิเหี้ยก็
ห้าห้าแปดเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อลืมครับมาเป็นชื่อนกนะ
ใครเล่นอีกวะ
พี่ไอ
ฮะ
มาทำอะไรอะมิเกล
มันใส่ตู้ไปไงช่างหัวมันเถอะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไปทำงานทำการให้เป็นประโยชน์บ้างอะ
มันสู้ชนะไอ้วุฒมา
หน้าตาก็ประหลาด
ลำชนะมา
ตาดีนะไอ้เหี้ยนี่
มึงสิเฮียนี่
ยังไม่ว่าเหรอก็มึงช่วยเหี้ยไม่ใช่เหรอ
อ๋อลืมขอโทษทีมิเกล
ก็บ่อยเนาะมันช่วยตัวเองไอ้นกเหี้ย
ชุบมันด้วย
ไม่ชุบ
มิเกลมาทำอะไรอ่ะ ออกไปได้แล้วมั้ง
ทำไมอ่ะหนูมาหาลุงหนูไงลุงสุดที่รักของหนู
ไม่อยู่อะสิแล้วก็น่าจะไม่อยู่อีกยาวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่เอามึงออกไปเดี๋ยวนี้รอลุงหนูตือมา ไอ้นกเหี้ยออกไป
ไม่ไป
เพิ่งซื้อมา
ออกไปเลย
มึงแบ่งไอ้
ไม่ไป
พี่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 ขวัญเท่าไหร่
ลูกบอกให้มึงออก
แบ่งให้ก็แบ่ง
กูเป็นนกกูไม่ใช่ผี
ไอทีเค
ไม่ออกไม่ออก
ห้าพันไม่
กูนี่มึงเล่นหนังผีเลยไอ้เกล
มึงจะออกไม่ออกกูถาม
มึงไม่ได้ถือกางเขนมานะ
ไม่กูแบ่งเองของโมโจโมโจเลข
และกูก็ไม่ใช่ผี
ไปก็ห้าคนนะก็ห้าคนพี่ขวัญ
เดี๋ยวตัวเอาข้าวสารเสพมึงนะ
เอามาสิ กูจะแดกให้หมดเลย
ขอข้าวคืนด้วยไม่มีข้าวแล้ว
พี่น้องเรียกย่าบาหยันแล้ว
กระเป๋ายองสอง
โจเป๋า
อีนกเหี้ย
โมโจกระเป๋าโมโจ
จงออกไป
ได้อ่ะพี่ไห่แล้วไง
อีนกเหี้ยจงออกไป
กูตายดีกว่ากินอย่างนี้
ไม่ไม่ดิฟไป
เอาเกลหลานรักเป็นไงบ้างเกล
ไม่ได้หรอกพี่ไห่แล้ว
ผมมันชุบผม
นกไปไหนแล้ว
ไม่กูให้ไปแล้วเมื่อกี้โจชุบ
เอาเฮียนกตาย
ห้าพันไปแบ่ง
เอามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่เอ็นพี่
คิดถูดูมากๆเลยเมื่อกี้นกเฮียน่ะมาเข้าสิงลุง
ไม่เอ้ยนกมันพูดได้เกล
ใช่เพื่อน
นกมันพูดได้แล้วนกกูไปไหนน่ะ
มีมึงมีกูไง
ช่างมันปล่อยมันไปเถอะปล่อยมันไป
ไม่ต้องแต่งไงที่
เลย
ไอ้เฮียนกตาย
อะไรก็ไม่ได้หรอก
ให้มันตายตายไปซะ
โอเคโอเคโอเค
ไล่หนูด้วยมาบอกหนูไม่มีการมีงานทำ
เฮ้ยมึงกล้ามาไล่หลานสุดที่รักกูได้ไงเนี่ย แม่งอย่าให้เจอแม่งอีกทีนะกูจะจับหักคอ ใช่ เฮี้ยจริงๆเลย เฮี้ยชิบหายเลย
ถือขวานไว้คนจะหวั่นเกรงจะถอยห่าง
แล้ววันนี้ทำอะไรหลานรัก
คุณครู
โอ้หนูไม่ได้ทำงานหนูมาปุ๊บหนูก็มาหาลุงปั๊บเลย
อืม
ครับพี่
เก็บแล้วครับ
นี่จุนจุนมาหาลุงตั้งนานแล้ว
มาหาลุงมาหาพี่ด้วย
แล้วโจ้หาไปไหนมา
จุนติด
ทำงานอยู่ที่นู่นเลย
จุนติด Disconnect X อยู่อะดิ
ไม่ใช่หนูทำงาน
จุนอยู่นู่นน่ะเป็นแฟนนายกนะเว้ยมึงลองคิดดูดิเกลเออนายก X อะรู้จักป่ะ
จริงเหรอน้องตุ้งจริงเหรอ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
เยอะเพื่อนใช้พลังงานเยอะ
จริงจริง
ตายไปซะ
ไม่เชื่อไปดูในช่องมันมีชื่อ Disconnect X เฝ้าตลอดเลย
จริงเหรอ
จริง
แต่
เขาเขาเขาจุ่มเมแต่เขาไม่ได้ดู
อันแน่
ปกติเนี่ยเขาอยู่ทุกช่องอะที่อยู่เมืองเขาอะ
อุ้ยน้อยใจด้วย
ไม่ได้น้อยใจ
ท่านั้นท่าอะไรวะ
เขาไม่มาดูละ
มาดูสิมาดูทำไมอ่ะแคร์เหรอ คิดถึงหรือเปล่า
แป้งเด็กเค
ไอ้เฮียแล้วท่าพี่ไห่ถูกใจในสิ่งนี้มันคือท่าไหนวะกูลืม
ความรักเข้าตา
เขาเบาหรือเปล่าอันนี้
เอ้ยท่าพี่ไห่ถูกใจในสิ่งนี้คือท่าไหนวะ
ไม่รู้ไม่เคย
บรอ
หาไม่เจออ่ะถ้าพี่ไห่ถูกใจในสิ่งนี้อ่ะ
มีด้วยเหรอวะท่าอะไรของมึงวะ
ตอนนั้นที่พี่หาเจอแล้วไม่ใช่เหรอตอนนั้นแหละ
อันนี้ครับผมบอกเลย
พี่จำเอาไว้
อันนี้หรือเปล่าลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าไหน ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นท่าแบบ ยกนิ้วขึ้นอ่ะสะบัดมือเสร็จปุ๊บยกนิ้วขึ้นตรงกลางอ่ะ
อีขิงมันไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวย
ดูหนูด่าดูดูว่า
อยากดูดวงเหรอ
สามวันแล้วรออยู่เนี่ย
ดวงเฉลิมหรือดวงฉลาม
คนละดวงแล้วอยู่
พอแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะล่ะพอมึงมีปืนมึงเข้าใจกูยังหรอว่าทำไมกูชอบยิง
ไม่แต่อันนี้มันไม่เสียตังค์ไงของมึงมันเสียตังค์กูเลยไม่เสียกูเลยยิงเพื่อน
เอา
เกาะหายไปครึ่งหนึ่ง
อยากดูดวงใช่ไหมเดี๋ยวลุงโทรหาป้าเวนดี้ให้โอเคไหมเกล
น้
เกลเป็นไรร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่หนูหนูไม่ได้ร้องหนูจะร้องทำไม
โดนทิ้งอีกแล้วเหรอ
ไม่ ได้โดนทิ้ง
สวัสดีครับคนสวย
ไม่มีข้าวดูเลยไม่มี
ที่รักอยู่ไหนครับเธอ
กูจะหลุด
คือหลานผมอ่ะเขาต้องการที่จะดูดวงอะครับ
อ๋อคนไหนเหรอ
คนที่ชื่อมิเกลมัวครับเธอ
ดูด้วยหนูดูด้วย
จุนจานก็อยากดูครับเธอ
โอเคครับเธอเดี๋ยวพาไป
ได้เลยครับ ครับ
ไปที่สภานะ
มามาเลยได้ไหมครับคิดถึงครับ
ใครเปลี่ยนลุงหนู
อายุน้อยแล้วเนาะ
พี่เป็นลุงใช่ไหมพี่มิเกล
สรรหาจี้
อายุเขาตัวห้ามาก
เอาไอ้จุนลงก่อน
เราไม่ไหวโอ้โห
มึงดีเพื่อนกูเหรอ
สเนตปังจิงปิงปุกปิกาเปอร์เออเดดาบาดาเฮดเตอเออดีเดดอ จีเตกาดอดาบเรนดอยโอ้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 ย
ตัวไหนวะพี่
น้องขิวไปครับเธอ ขอดาวสิบดวงครับอาทิตย์
จุน ลุงเป็นอะไรวะไอ้จุน
ไม่ไหวเขาจะแพ้เสียงตุ้น
เป็นไรครับไม่สบายหรือเปล่า
สบายดีครับ
ไอ้จุนจุนมึงลองพูดนี่พี่นี่พี่หายพี่หายพี่หายกล้ามปูลองลองทำทำเสียงอย่างนี้ดู สวัสดีครับสุดหล่อกล้ามเตอ ลองพูดดิ
ไอ้เหี้ยไอ้จุนหัวเราะโชว์ไปทีวะ
ไอ้เหี้ย
พี่ไว้ในตู้พี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเอา
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนเอาดิไอ้ก้อน
ทำไม่ได้เลยเขาไม่ทำอ่ะ
ไอ้ก้อนลองดิไอ้ก้อนลองดิ
เออ
เขาที่แตก
เธอนางรถแดง
สวัสดีครับเธอ
ครับ
คือหลานผมรออยู่ครับแล้วเมื่อไหร่คุณจะมาเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งวางยังไม่ถึงห้านาทีเลย
แล้วอย่างคือผมก็คิดถึงคุณด้วยครับ
หมอดูเขาอยู่เหรอ
ผมอยากได้ ได้กลิ่นซอกคอของคุณ แล้วก็ความอบอุ่น ที่อยู่รอบตัวคุณครับ
กระเป๋าอะไรครับ
อะไรนะครับ
มา
รีบมาได้ไหมครับ ผมอยากจะกลืนกินคุณทั้งตัวเลย
บ๊ายบายครับ
ผมอยากจะกลืนกินคุณทั้งตัวเลยครับรีบมานะ ครับ
เฮ้ย อมแล้วดูด
ลิขสิทธิ์ โดนแล้วกู
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่เสียงมันไม่ใช่ไง
ถ้าเกิดว่าโดนกูจะด่ามึง สี่ชั่วโมงที่ทำมา
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องดองนะครับ
แม่งไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าสมมติไอ้ต๊อเจอไอ้จุนน่ะมันก็จะเดินเข้ามาแล้วบอกว่าสวัสดีครับสวย สวัสดีครับ ครับแบบเอาเอาแบบเอาลมออกจากฟันเอาลมมันออกมาจากซอกฟันด้วยสวัสดีครับ
เออ จริงไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสุดสวย ชื่ออะไรครับเนี่ย อ่าสมมติลุงเป็นต๊อดสวัสดีครับสุดสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อมิเกลมัวครับ
โอ้ยชื่อประหลาดเหมือนหน้าตาเลยนะครับ ไม่ใช่สมมติลุงเป็นต๊อดสมมติลุงเป็นต๊อดไง
อ่าเด่นดีเลย
ไม่ทราบว่ามีผัวยังครับ
มีแล้วนะ
ถ้ามีผัวแสดงว่าผัวต้องมานะครับ งั้นช่วงที่ผัวยังไม่มาอยู่กับพี่เกิดได้ไหมครับ
ไหล
ไม่เอาอ่ะพี่ถามดูนะดูดาดูแต่พี่หรือเปล่า
แต่พี่ชื่อต๊อตตีนะ
น่าตัวแค่ชื่อก็ไม่น่าทบแล้ว
พี่อยู่แก๊งเสียไม่ได้อะเพราะว่าพี่เสียหนูไปไม่ได้จริงๆครับ
เสียหน้าก็ไม่ได้นั่นน่ะ
ครับเธอ ถ้าเกิดสมมติไอ้ต๊อตตีมันจีบมึงไงเกล
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ปากมันดี
ทำไมอ่ะมันทำอะไรมึงอ่ะ
บอกดีอะดูไม่เห็นหรอแต่ละวันแต่ละ
มีแต่ตีนใช่ชีวิตต้องวิ่งหนีใช่มิเกล
หนูเจอเขาครั้งแรกเขาก็หาว่าหนูเล็ดแล้ว
สมมุติว่าไอ้มิเกลเป็นแฟนกับไอ้ตอนนะกูว่ากำลังไปเดทอยู่ต้องวิ่งหนีส้นตีนกับคมมีดอ่ะ เกลเดินเดินอยู่หนีมีดเลย
ไม่ลองคิดถึงงานแต่งดีพี่ไฮ
ไอ้สัตว์ไม่พังให้มันรู้ไป ไม่พังให้มันรู้ไป
แม่งหมอดูเมื่อไหร่จะมาวะกูอยากรู้จริงๆเลยว่าหลานกูจะตายเมื่อไหร่
เวนดี้เป็นคนเป็นเป็นหมอดูเหรอ
ไม่ใช่ หมอดูเพื่อนเขาชื่อบงบง
บงบง
บงบงซีริกงกง
บอสดูแบบเสียงน่ารักมากเลยนะ
สวัสดีครับเจอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เสียงแบบไอ้ตอสอะนะ
อาหารเราไปฟังดูน่ารัก
เป็นผู้หญิงเหรอ
ยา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 
ผู้ดี
ช่วงนี้กล้ามกระดิกอยู่
เอ้ย
รู้ปะเนี่ยว่ามึงรู้ปะเนี่ยไอ้เกลว่าพี่ไห่อะกระดิกนมตัวเองได้นะ นมกระตุกเลยนะ ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวลุงส่งรูปให้ดู
เฮ้ย
ตู้ไหนครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อนะขอดูหน่อย
เห็นพี่ปีตีหรือเปล่า
แป๊บแป๊บแป๊บ
น้องน้องกับพี่ผมเหมือนกันเลย
น่ารักไหมนะ
อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะเออ อะไรคือบีจีอ่ะ
อ๋ออ๋อพี่
ลงลงชุด
เสื้อเสื้อใส่ตังเสื้อ
โอ้ หลายสิบเท่าเลยเหรอ คิดถึงน้องจังเลย
เดี๋ยวลุงกำลังจะส่งกันนะเกล นี่ไงลุงลุงส่งไปแล้ว
รอดูหน่อย
เฮ้ยไอ้เฮียส่งผิดรูป
เอาลุง
ไม่ไม่รูปแรกไอ้เบผิด กดเกิน กดเกิน
ไม่โทรมีหมูนะ
มีคนอะไรนะบีบหนู
ไม่คนมีหมูอ่ะ
เป็นไงเกล กระดิกได้เชื่อลุงยัง เป็นไงเท่ไหมเท่ไหมนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่มา
ตามโตจริงๆด้วย
ถูก นี่ไงนี่ไงพี่ไห่
ยิงหนูทำไมยิงหนูทำไม
ตามโต
อุ้ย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 
แต่ปูตามโตไหนไหน เฮ้ยอย่าเล่นน้องหมู
โอ้ยสมองหนูเต็มมาเครียด
ไอเกลไปช่วยไอเกลไปช่วยเกลอย่าคุกเข่าเกลอย่าขอร้องมันเกลต้องช่วย
มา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 
มึงอย่าอย่าขอร้องมันเกลมึงต้องช่วยจุนจุนโดน โอ้ย
ไอ้สัตว์กูยังไม่ทำอะไรเลยเหี้ยมันกัดกูสวยสวย
โอ้ย
หนักเลยอ่ะ
ทีเดียวพอลูก
เจ้าโหยอย่าให้มันฟื้นนะมึงอย่าไปปากดีกับมันนมมันกระดิกได้นะไม่เกลไม่กลัวเหรอ
จริงเป็นหนูหนูต้องตัวไปกันเถอะน้อง
ไปไหน
ไปกันเถอะพี่ ไปกันเถอะ
ไอจุนยังไม่เห็นใช่ไหมจุน
เห็นแล้วครับ
ยังไม่เห็น
เห็นอะไรนมกระดิก
คนที่มึงไล่ เฮ้ยมันมาแล้วไอ้จุนไอ้เกลไอ้เกลดิไอ้เกลดิ ไอ้เกล
ประชาชน
เกลมันวิ่งแล้วเกลเสียบไปทีหนึ่ง
มีคนเผลอกดเรียก
หยุดหยุดทุกอย่างค่ะพี่ออยยกเว้นดอกไม้
ไม่นะครับมีเคสเหรอ
ทำอะไรครับ
มาดูเหตุการณ์
เฮ้ย
หัวแตก
ใจ
ตายแล้วหนึ่ง
เอาเอาไอ้ไอ้ขึ้นมา ไอ้เหี้ยนี่ตายตลอดเลยสัตว์
ไม่หนูไม่ทันตั้งตัว
ต้องมีดาดูดไปป้นดันตัวแล้ว
เอาแม่งจริง
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
ลุงซื้อเพนหน่อยให้
มึงมึงซื้อไม่ได้มึงไม่ได้อยู่ในสภา
ก็ไปหยิบเอดีมาชุบสิยืนมองเลย
แต่ว่าลุงให้มึงนั่งพักได้ แล้วมันเอาไอ้เกลมันเอาแล้วไอ้ลอยไง เดี๋ยวต้องปลุกไอ้ไห่ก่อน
ลุงกูแล้ว
ยกยกไม่ใช่ยก
นายก
นายกนายก
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอ้ย อุ้ยเอามันควักแดงมันควักอะไรแดงๆไอ้จุน มันมันตีไห่คาเก้าอี้ มันตี
เติมเลือดก่อนดีไอ้จุน
ครึ่งเดียวเหมือนกันนะ
อะไรอ่ะไหนอ่ะหนูมีบัตรยังอ่ะจุนมีบัตรยังเดี๋ยวให้บัตรให้ไอ้ไอ้เผาเอาบัตรให้จุนหน่อยจะได้นั่งเล่นสนุก
เก้าครับเก้าสองสิบแปด
ไม่ใช่อ่ะทำไมเลขมันหลายตัวจังวะ
ไอ้เฮียกูอยากได้ผู้บางแสนบ้างว่ะ
ไอ้ลอยไง
ทำเลยลุง
ทำไม่ได้ดิสภาล่มจมอยู่ตอนนี้ไอ้ไห่มันใช้เงินเยอะอ่ะเกล
ฮะ
ไอ้เฮีย
หายดูดิใช้เงินน้อยเหรอ
เออจะพังทั้งสภาเพราะแม่งคนเดียวเนี่ย
ลุงเกลเนี่ยใช้เงินสิบล้านในสองวันน่ะ
สิบล้านในสองวัน
ใช่
โห
เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
ตอนนั้นลุงใช้สิบกว่าล้านเลยนะตอนที่สนามแล้วยังได้เวลหนึ่งเวลสองอีก
โอ้โหมันมันมันขยี้มึงเพื่อน
มึงจะพูดทำไมล่ะไอเด็กเวนเลี้ยงก็เลี้ยงมากับมือเสือกมาดิสกูแล้วมึงแข็งทำไมเนี่ย ฮะ
หนูไม่เป็นอะไรหนู
แสดงว่าตอนนั้นที่ขึ้นสนับเวลสองให้ผมนี่
ไป ลุงต่อยหนูหน่อย
บักใช่ไหม
บักปะเนี่ย
ตัวบักเรียบร้อย
ไม่ดีแล้วหนูจะได้เป็นดำมาด่าน
ายกนายกแบนเลย
ลุง
เฮ้ยเอ้าทำไมมันอยู่เงียบๆกันหมดเลยอ่ะ
มันต่อคิวได้หมูไม่ดังดอกอ่ะ
ก็เองไม่ได้ไปเอง
ต่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนก็ได้ เอ้า
ตายปะ
ไม่ตาย
ตายดิรอเฮียอะไรล่ะ
ไม่มีไม่มีเลือดไหลอ้าว
นี่เป็นไงอ่ะแล้วมันเกิดเองได้ไงอ่ะ
ก็ตัวบั๊ก
มันไม่ตายอ่ะตัวมันบั๊ก
แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
อยากแทงไอ้จุน
อ้าวแล้วคุณไปไหนแล้วนี่ จุน
ไอ้จุนนี่ไอ้วุฒโตแทงเองอ่ะ ไอ้จุนปาดเลยเองคิดว่าน้องเองรักเองไหมเกล ไอ้จุนรักเองขนาดไหน
ขนาดรักก็รักก็ไม่รู้ขนาดไหนแต่รู้ว่ารัก
มันปาดมึงอ่ะ ไอ้ไอ้จุนปาดมันเลยมึงคิดว่าไง
จริงเหรอ
จริง
ไอ้จุนอยู่บนตึกแค่นั้นแหละ
ง่ายผมเองพี่
ไปชิบหายปูมาแล้วปูมาแล้วไอ้เกลปูมาแล้ว ปูนั่งปูนั่ง
เอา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 
จุ้ยไอ้เกลไอ้จุนโดนลุมเกล เอาพินิหารตัวบักเอาดิ เอาดิเอาพินิหารลิงกังเอาดิ มังกี้คิง มังกี้คิงตัวบัก โอ้ย
อีกแล้วกูโดนจุ่มอีกแล้ว โดนไอ้เกลอีกแล้ว
เอาดิลิงลิงอมตะ
ไม่ยอมตายอ่ะ
แต่ต้องอนิเมะอ่ะ
ไม่เป็นไรผมฆ่าแล้วผมฆ่าให้แล้ว
นี่ไงหายบักแล้วนี่
ไม่อมตะกับมีดไงแต่กระสุนก็ไม่อมตะ
ไม่ โดนปืนมันตายเกล
ปืนจะหาย
ใช่
อ๋อ
มันนี่คือหนูต้องดอมอดิไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วครับหายแล้วค่ะ
ไม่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 หายไม่หาย
ไม่หาย
โดนปืนยิงตายเท่านั้นต่อให้ชุบมาโดนแทงก็ไม่ตายอยู่
ตื่นขึ้นมาไอ้หลานเอ้ย อย่าตายอย่างนี้เลยอนาคตเอามาทิ้งเปล่าๆนะ
หนูไม่ตายง่ายหรอก
ดีมากเกล
เมื่อลุงยังไม่ตาย
เลิกเล่นไร้สัตว์เปลืองเอง
เล็กแต่ปานตัวเล็ก
ไปจะกลัวไปกระ
อ้าว
โป้งแล้ว
ไม่ดีป่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เลิกเล่นมันเงียบเปลืองเอง
ในเมื่อมึงไม่ตายแต่มึงถูกปล้นได้ อุ้ยอะใครตีกูอะ
อ๋อไม่ตายจริง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใครตีกูอะ
เกลไงไม่เกลไงตีน้าอยู่
อ๋อใช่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 มิเกลตี
ใช่ใช่
เอ้า
ว่าเขาไม่ได้ตายเขาไม่ได้ตาย
เอ้า
ตายไง
ผีหลอกผีหลอก
นี่อ่ะ
โอเคค่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมตอนแรกกูโดนตีรัวๆกูไม่เห็นตัวมันเลยวะ
มันเมื่อเราจะไม่เห็นเว้ยแต่เกลเห็นว่าลุกขึ้นมาแล้ว
ใช่เกลเกลจะยืนเฉยๆเลยเกลไม่ได้เป็นอะไร ฉะนั้นเราจะเห็น เราจะเห็นแค่ เราโดนกระทำ
ไอ้จุนลุงจะตัดไอ้เกลออกจากมรดก
ไม่ได้
เนื่องจากว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์ลิงอมตะ มันจะมีชีวิตอยู่ยั้งยืนยงคงกระพันตลอดไป forever
คนเด็กอยู่เลยอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกที่หนูจะเป็นธรรมดาบ้าง
อะไรนะ
ขนาดลุงยังเป็นคนเหล็กเลย
ลุงไม่ได้เป็นคนเหล็กแต่ลุงแค่ไข่เหล็ก ลุงไข่เหล็กเฉย
ๆไข่เหล็ก
ใช่
ยังไงอ่ะ
นี่แหละครับโจโอ้โหหำใหญ่ไม่ว่าหน้าไหนหน้าไหนเขาใส่ทันทีเคยฟังปะ นั่นแหละ เองไปลองฟังดู
เพลงอะไรวะ
ดูดูนี่มันดูนานไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันอยู่ที่ว่าดวงมึงกุดหรือเปล่า ทำไมจุน
หมอดูนะ
ทำไมจุน
หนูได้ดูดูว่าด่วนด่วนแล้ว
ดวงกุด
หนูต้องไปเล่น เล่น
ดวงไม่กุด ลุงอะกุด
มึงอะสิกุด
ลุงสิกุด
ไอเอ็กซ์อะสิกุด
แล้วลุงโยนได้ไง
มึงเขินใหญ่เลยอ่ะอุ้ยพอพูดถึงเอ็กซ์ปุ๊บเขินเลยอ่ะเอ้ย
จะเขินทำไม
เออจะเขินทำไมเนี่ยจุนจะเขินทำไมอ่ะ
ดูปกติดูปกติลุงคิดเอง
ชอบมากสินะฮะไอพวก ตัดการเชื่อมต่อเนี่ยฮะ
อ่าก็เลยจะเป็น connected นะ
ใช่
connected X
ว่าไงเกล
หมอดูมาแล้ว
ดูสิ แล้วไหนหมอดูอ่ะ
ได้ ค่าดูเท่าไหร่อ่ะพี่
หมอบูบูเขาบอกว่าแล้วแต่ศรัทธา
Everything you know is in your mind.